ไงเพราะว่า
เขาซองทิ้งด้วยใช่ไหมมันไม่ใช่
เอาไว้ข้างนา
ข้างบ้านเห็น
กลัวข้างบ้านเห็น
เลย ก็ไอ้ที่ครั้งแรกสั่งในเพจมา เพราะว่าหนูทำนาแล้วมันเจ๊ง คือว่า
อืม เจ็บปวด
ฮอร์โมนทุกอย่างที่ใช้อ่ะ มันไม่มีประสิทธิภาพ พอเราทำแล้วลงทุนเยอะเราก็ได้กำไรน้อย
อืม อืม
พออ่านในเพจแล้วเราก็สั่งมา สามซอง
อืม
1,500
อืม
ก็ใช้มาแล้วแต่ครั้งแรกก็ว่า เอ๊ะ แม่งซองเล็กนิดเดียว เราจะโดนหลอกไหมวะเนี่ย จะเจ๊งอีกไหมวะเนี่ย
เออเออ
ตัดสินใจใช้เลย
เออ
เลยก็โอ้มันฉีดไป 3วัน
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไม่มีอะไรจะเสีย 3 วันแล้วมันก็เขียวขึ้นแล้วเราก็ประหยัดปุ๋ยไปเยอะ
ซื้อมาแล้วว่างั้นเนี่ย
แล้วผลผลิตที่หนูได้มาก็คุ้มไก่ 3ซองที่ลงทุนครั้งแรก
อืม อืม อืม
แล้วก็มีผลผลิตมีกำไรเหลือ
อืม
ทุกวันนี้หนูก็ได้ใช้หนี้มั่งอะไรมั่ง
อืมนี่กำลังใช้หนี้เยอะอยู่
ก็เลยต้องมารักโฟร์ทีแล้วก็ดีใจที่หมอพาโค้ชมาให้หนูสมัคร เพราะว่าหนูอ่ะ คิดว่าการสมัครเป็นสมาชิกเราจะได้ใช้ของถูกและเราได้ใช้ ยาที่มีคุณภาพที่ดีด้วย เยอะขึ้นแล้วเราต้องการอะไรเราก็กับบริษัทได้เลยไงหนูก็เลยดีใจที่หมออ่ะเขาโทรมาหาว่าไอ้วันดีเคยใช้โฟร์ทีไหม
อ๋อ อ๋อ
อะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกหนูอยากสมัครก็พาโค้ชมา
อืม
หนูก็ดีใจมากเลยก็ประสบความสำเร็จทุกวันนี้อะค่ะ
อืม อืม
โอ้
ได้ข้าวเยอะแล้วก็เราก็มีหนี้สินน้อยลงแล้ว
อืม
โอ้โหปลูกบ้านได้ไปเยอะแล้ว
ปลูกบ้านได้หน่อยแล้ว
โอ้โห ตบมือให้หน่อย
เฮ้ย